สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังทุกคนพบกับปูวัชราพรสิริวรรณาเช่นเคยนะคะใน Diary On Tour Podcast ค่ะสำหรับวันนี้เราก็ต้อนรับคุณผู้ฟังทุกคนด้วยเสียงดนตรีเข้ากับเทศกาลมากๆเลยนะคะ คริสต์มาสปีใหม่ใกล้เข้ามาแล้ว หลายคนกำลังมองหาของขวัญให้กับคนพิเศษอยู่ บางคนชิลๆเพราะว่ารู้เทคนิคแล้วไงว่าต้องเริ่มต้นยังไง หลายคนก็ยังยืนงงในดงของขวัญอยู่นะ เลือกไปเลือกมาเลือกไม่ถูกใจสักทีคุณผู้ฟังแอบลืมไปว่าของขวัญเนี่ยเราจะต้องให้ใคร ให้เราหรือให้กับคนอื่นนะก็ต้องเสียเวลาบางคนก็สุดท้ายแล้วอุ๊ยฉันใส่เงินดีกว่าใส่ซองให้ไปพูดถึงเงินเนี่ยใส่ซองมาก็ถูกใจทุกคนเนี่ย อ่ะคุณผู้ฟังวันนี้ Diary On Tour ก็มีเทคนิคดีๆในการเลือกซื้อของขวัญนะให้กับคุณผู้ฟังมาแบ่งปันกันว่า จะซื้อของขวัญทั้งทีเนี่ยฉันจะเลือกให้ดีให้ถูกใจผู้รับได้ยังไงนะคะเราไปเริ่มต้นที่ไอเดียแรกกันเลยค่ะ
Sorry ass DJ.
You are listening to Diary on Tour Podcast. สำหรับไอเดียแรกในการเลือกซื้อของขวัญให้ถูกใจผู้รับเนี่ยค่ะข้อแรกเราควรคำนึงถึงเพศของผู้รับค่ะ ในปัจจุบันนี้การแข่งขันด้านการตลาดมีเยอะขึ้นเพื่อเป็นการดึงดูดและก็โน้มน้าวลูกค้าให้ซื้อสินค้าภายใต้แบรนด์ของตัวเองนะคะผู้ผลิตสินค้าหลายประเภทได้ผลิตสินค้าออกมาเพื่อตอบโจทย์ให้เราเนี่ยมีทางเลือกเยอะขึ้นไม่ว่าจะเป็นสินค้าด้านเครื่องนุ่งห่มนะคะสินค้าด้านสุขภาพและความงามหรือเครื่องประดับต่างๆก็ดีนะคะเขาก็จะระบุไว้เลยว่าสินค้านั้นๆเนี่ยเหมาะกับลูกค้าที่ชื่นชอบสไตล์ไหน สำหรับผู้ชายสำหรับผู้หญิงหรือว่าสำหรับทุกเพศนั่นเองนะคะคุณผู้ฟังได้รู้แล้วเนี่ยโอ้สามารถดิ่งตรงไปได้เลยว่าผู้รับของขวัญเราเนี่ยเป็นผู้ชายผู้หญิงหรือว่าที่ชื่นชอบแบบยูนิเซ็กซ์นะคะ ไอเดียที่2ค่ะคุณผู้ฟังเราจะเลือกซื้อของขวัญให้ถูกใจวัยของผู้รับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่เราต้องนำมาประกอบในการเลือกซื้อของขวัญด้วยนะคะที่เห็นได้ชัดเจนเลยคือ การเลือกซื้อเสื้อผ้าให้เด็กให้วัยรุ่นก็ดีเพราะว่าอะไรเพราะว่าโครงสร้างร่างกายของเขาเนี่ยเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาหลายคนไม่ได้เจอลูกหลานมาไม่กี่เดือนเองเนี่ยแทบจำกันไม่ได้เลย เด็กสมัยเนี้ยโตเร็วมากๆเนี่ยเพราะฉะนั้นการที่เรารู้อายุของผู้ที่เราจะให้ของขวัญแล้วเนี่ยเราก็สามารถกะได้คร่าวๆเนี่ยว่าช่วงอายุนั้นถ้าเป็นเสื้อผ้าเราต้องซื้อเสื้อผ้าขนาดไหนผู้ขายเขาก็ระบุไว้ด้วยนะบางทีแต่ว่าเราก็ต้องดูด้วยนะการอัปเดตบางทีดูอายุอย่างเดียวมันก็ไม่พอเหมือนกันเอาขอดูรูปหน่อยส่งรูปมาให้ฉันหน่อยลูกเธอสูงเท่าไหร่แล้วอะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือประกอบกันได้ช่วยได้ค่ะ
Sorry ass DJ.
You are listening to Diary On Tour Podcast. สำหรับเคล็ดลับข้อที่3นะคะเราควรเลือกให้ถูกใจอาชีพของผู้รับค่ะ ถ้าดูจากหน้าที่การงานเขามาประกอบในการซื้อของขวัญแล้วเนี่ยจะช่วยให้เราตัดสินใจได้ง่ายขึ้นเช่นกันนะคะเพราะว่าผู้ที่ได้รับของขวัญไปเนี่ยเขาจะต้องมีโอกาสได้ใช้ประโยชน์แน่นอนเนี่ยอย่างเช่นนักดนตรีของขวัญที่เราจะให้สมมติว่าเขาเป็นนักกีตาร์เนาะก็ซื้อกีตาร์ ซื้อ pick ก็ดีคาโป้ก็ดีจะซื้อสายกีตาร์สไลด์กีตาร์นะคะเครื่องตั้งสายกีตาร์โอ้โหชุดลูกบิดกีตาร์มีเยอะแยะเลยค่ะเราก็เล็งไปเลยนะคะถ้าเกิดว่าเป็นช่างภาพนะของขวัญ เขาเล็งกล้องตัวไหนรุ่นไหนไว้อะไรอย่างเงี้ยถ้ามีตังค์หน่อยเราก็ซื้อกล้องให้เขาไปนะหรืออาจจะเป็นเลนส์กล้องก็ได้ค่ะตั้งกล้องโอ้โหกระเป๋าใส่กล้องนะ Memory Card นะคะ ฟิลเลอร์อ๋อฟิลเตอร์ไม่ใช่ฟิลเลอร์สิอ๋อฟิลเลอร์นั้นก็ฉีดหน้าไปนะคะสาวปูก็โม้ นั่นแหละคือเป็นอะไรที่เกี่ยวกับช่างภาพนะ gadget ต่างๆนะช่วยได้ช่วยได้เป็นไอเดียที่ดีเลยแหละ สำหรับพ่อครัวแม่ครัวนะ ของขวัญที่เราจะมอบให้เขาได้นะก็อาจจะเป็นชุดมีดทำครัวสวยๆรุ่นใหม่ๆ ชุดกันเปื้อนนะคะถุงมือกันความร้อนหมวกคลุมที่เป็นเชฟนะคะซื้อไปเถอะถูกใจ ถูกใจไม่ถูกใจแต่ยังไงเขาก็ได้ใช้แหละคุณผู้ฟังนะอย่างเช่นไกด์นำเที่ยวอาชีพเนี้ย ของขวัญที่ถูกใจเขาอาจจะเป็น business planner นะคะ passport holder ก็ได้นะกระเป๋าเดินทางเป้สะพายกล้องถ่ายรูปก็ได้เพราะว่าส่วนมากคนที่เป็นไกด์ทัวร์เขาก็จะไปตามสถานที่ต่างๆนะถ้ามีกล้องเขาก็จะถ่ายรูปไว้นะเก็บภาพสวยๆเอามาฝากพวกเราไงถูกไหมนั่นแหละอันนี้ก็คือ ตัวอย่างนะคะที่เลือกของขวัญให้ถูกใจตามอาชีพของผู้รับค่ะ มาต่อกันที่เคล็ดลับข้อที่4ค่ะคุณผู้ฟังเราควรเลือกของขวัญให้ถูกใจตามงานอดิเรกของผู้รับนะคะถึงไม่ใช่งานประจำที่เขาทำทุกวี่ทุกวันแต่งานอดิเรกนี่แหละคุณผู้ฟังเขาทำด้วย passion ดีๆนะคะทำแล้วมีความสุข ถ้าของขวัญที่เรามอบให้ไปนั้นเนี่ยเราในฐานะผู้มอบของขวัญก็ถือว่ามีส่วนร่วมในการสร้างความสุขของผู้รับด้วยเช่นกันนะคะอย่างคนที่ชอบทำขนมเราอาจจะซื้ออุปกรณ์ทำขนมหรือซื้อคอร์สเรียนทำขนมให้เขาขี้ขลาดค่ะจะยิ้มหน้าบานไม่หุบเลยแหละ สำหรับคนที่ชอบถ่ายภาพก็ซื้อ gadget อย่างที่บอกไปแล้วนะคล้ายๆกันเลย เพราะว่าบางคนก็อาจจะชอบถ่ายภาพเป็นงานอดิเรกงานเสริมอะไรอย่างเงี้ยหรือชอบต้นไม้ปลูกต้นไม้เราก็ซื้อหนังสือให้ ซึ่งตอนนี้การซื้อหนังสือนะ หนังสือเนี่ยเขาก็จะมีทั้ง แบบอีบุ๊กก็มีนะ แบบเป็นรูปเล่มก็มีเพื่อความสะดวกเดี๋ยวนี้คนหันมาอ่านอีบุ๊กเพิ่มมากขึ้นด้วย เพราะว่าสะดวกในการพกพาด้วยนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นไอเดียในการเลือกของขวัญตามงานอดิเรกของผู้รับค่ะ
Sorry ass DJ.
You are listening to Diary On Tour Podcast. มาปิดท้ายกันที่เคล็ดลับข้อสุดท้ายค่ะ เลือกของขวัญให้ถูกใจตามบุคลิกภาพของผู้รับนะคะ ข้อนี้สำคัญมากเลย เพราะว่าบุคลิกภาพนี้แหละ จะเป็นข้อบ่งชี้ได้ดีที่สุดว่าของขวัญที่เล็งๆกันไว้เนี่ย ท้ายสุดแล้วควรจะเป็นอะไรนะคะ ยกตัวอย่างถ้าโจทย์ของเราคือการซื้อเสื้อผ้าเนี่ย ให้เป็นของขวัญผู้หญิงอายุสักประมาณ 20 ต้นๆนะคะ เธอมีบุคลิกภาพที่ค่อนข้างขี้อายดูเรียบร้อยไม่ค่อยกล้าพูดกล้าคุยนะคะ เราจะไปซื้อเสื้อผ้าในสไตล์แบบว่าเปรี้ยวเยี่ยวราดแบบนั้นไปก็ไม่ได้นะ หรือถ้าเกิดว่าเธอมีบุคลิกภาพที่แบบหุยดูโฉบเฉี่ยว ดูมั่นใจ ดูเปรี้ยวๆ จะซื้อเสื้อผ้าที่ดูเรียบร้อยเรียบร้อยไปมันก็ยังไงอยู่นะ ถูกไหม อันนี้ประสบการณ์ <laughs> เดี๋ยวขอแบ่งปันประสบการณ์ตรงนะคะ เนี่ยเมื่อก่อนปูก็มีโอกาสได้ซื้อเสื้อสูทตัดไม่ได้ซื้อสิตัดดีกว่านะ ให้กับคุณปู่อายุวัย 78 ปี ชาวอิตาลีนะคะ ก็เลือกผ้าไหมสีฟ้าผ้าไหมไทย ซึ่งเราก็คิดว่าผ้าไหมไทยอะที่สุดแล้วแหละ สวยที่สุดเลือกสีเลือกลาย ที่สวยที่สุดแล้วนะคะ สีฟ้าเหมาะกับผู้ชายอะไรเนี่ยประมาณนี้ดูขรึมๆ พอตัดไปแล้วมอบให้ไปแล้ว แกอะตอนรับแกก็ทำหน้าแบบอื่นๆหน่อยนะ ฉันจะใส่ได้ไหม ผมจะใส่ได้ไหม อะไรประมาณเนี้ย ผ่านไปหลายปีดีดัก ก็ยังอยู่ในตู้ค่ะคุณผู้ฟัง คุณปู่ไม่กล้าใช้เลย เห็นไหม เพราะบุคลิกเขา <laughs> อ่ะไม่ใช่คนที่จะแบบใส่เสื้อผ้าแบบนั้นไง อันนี้คือความพลาดของตัวเอง พลาดที่เอาตัวเองอ่ะเป็นที่ตั้งไง ว่าฉันคิดว่าดีที่สุดแล้ว อย่างนี้อ่ะ โดยไม่คำนึงถึงผู้รับเป็นหลัก ก็ตอนนี้แหละก็เลยเอาประสบการณ์ตรงของตัวเองอ่ะมาถ่ายทอดมาแบ่งปันให้กับคุณผู้ฟังทุกคนนะคะปูก็หวังว่าประสบการณ์ที่นำมาแบ่งปันกับคุณผู้ฟังทุกคนใน episode นี้จะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนนะคะ โดยเฉพาะกับใครที่กำลังมองหาของขวัญในช่วงเทศกาลคริสต์มาสและปีใหม่ที่กำลังจะมาถึงนี้นะคะ สำหรับวันนี้ปูก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามมาให้กำลังใจกันนะคะ แล้วพบกันใหม่ใน episode ถัดไป วันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ Thank you for following Diary On Tour podcast.